ภายในอีเมลของอลันเบเกอร์อลันเบเกอร์ได้ทำการปล่อยภาพ teaser ของ Animation vs Animator ตอนที่ 11 ที่พวกเรารอกันมาปีหนึ่งแล้ว คือเอาจริงพี่อลันแกเขาลงตัวอย่างมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วอะแต่มันก็ได้มีหลายคนมากครับที่ไม่เห็นแล้วก็ไปบ่นพี่แกว่าทำไมยังไม่ลงตอนใหม่สักทียังไงก็ตามนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับข่าวนี้นะก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะฮะในคลิปวันนี้ผมจะมาแบ่งปัน teaser ที่อลันเบเกอร์เนี่ยปล่อยมาให้กับทุกๆคนที่ยังไม่เห็นได้ดูกัน ซึ่งเอาจริงๆในเมลนั้นเนี่ยพูดถึงหลายอย่างนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น behind the scene หรือไม่ก็พูดถึง fan art แต่ว่าที่พิเศษที่สุดเลยก็คือ teaser หรือ sneak peek ของ Animation vs Animator ที่เรารอกันมาปีนึงเนี่ยแหละ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออ่านเนื้อหาในจดหมายสักนิดนึงนะฮะที่เกี่ยวข้องกับตอนใหม่ อยากจะรู้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้นใน AVA ตอนใหม่ ให้ฉันได้บอกนายดีกว่า แต่ว่าตัวฉันเองเนี่ยก็เป็นคนชอบโกหกซะด้วยสิ มีเพียงแค่ประโยคเดียวในประโยคทั้งหมดนี้เท่านั้นที่จะเป็นความจริงและจะเกิดขึ้นใน Animation vs Animator ตอนต่อไป ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับพวกนายแล้วว่าจะหาความจริงได้หรือเปล่า ซึ่งอลันเนี่ยได้ให้เหตุการณ์มา 3 เหตุการณ์นะฮะ ก็คือ 1 เราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสีม่วงมากขึ้น 2 เราจะได้เห็นเหล่า Mercenary มีการตอบโต้เป็นครั้งแรก และ 3 เราจะได้เห็น Victim สร้างเล้าไก่ ฮะอะไร แล้วก็มีการปิดท้ายด้วยว่า AVA 11 จะมาในเดือนธันวาคมนี้ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะมาในช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 14 ทาง community เขาคิดกันแบบนั้นนะครับผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แล้วก็ภายในอีเมลเนี่ยอลันเนี่ยมีการแทรกไฟล์ไฟล์นี้เข้ามาด้วยเป็นไฟล์ภาพ ซึ่งพูดตามตรงนะฮะ งาน background เนี่ยดีกว่าตอนที่แล้วเยอะเลยนะ แสดงว่าที่ผมเคยพูดไปเป็นทฤษฎีเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะฮะว่าอลันแกเนี่ยได้ทำการนะฮะลงแรงกับตอนใหม่แบบสุดขั้วคือช่วงนี้เนี่ยปี 2024นะอลันเนี่ยลงคลิปน้อยมากนะฮะซึ่งมันก็น่าจะเป็นเพราะตัวของอลันเบเกอร์นั้นจะเอาแรงของเขาเนี่ยไปลงกับ Animation vs Animator ตอนที่ 11 คิดสภาพดูนะฮะแค่ในตอนที่9เนี่ยในช่วงเปิดเนี่ยแม่งก็เท่ระเบิดแล้วไอตอนที่ 11เนี่ยใช้เวลาทำปีหนึ่งเต็มๆเลยนะผมบอกเลยฮะตอนใหม่เนี่ยมันจะต้องเท่ระเบิดมากแน่ๆเดี๋ยวเราจะได้แบบดู Victim ทำเล้าไก่กันฮะว่าแบบวิธีการทำเล้าไก่แบบละเอียดเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ภายในอีเมลนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เหตุการณ์ที่ถูกจำลองขึ้นมา แล้วก็จะมีอยู่หนึ่งอันนะที่เป็นเรื่องจริง ทุกคนก็สามารถช่วยคิดได้นะฮะในกล่องคอมเมนต์ว่าอันไหนเนี่ยมันจริงกันแน่ เหตุการณ์แรกครับที่เขายกขึ้นมาก็คือ เราจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของสีม่วงมากขึ้น ซึ่ง backstory ของสีม่วงเราก็รู้มาพอสมควรแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งถ้าเกิดย้อนหรือเจาะไปมากกว่านี้นึกอาจจะเป็นแบบว่าปัจจุบันนี้แนวี่อยู่ไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง สีชมพูตายจากสาเหตุอะไร และสีม่วงเนี่ยเข้ามาอยู่ในเครื่องคอมได้ยังไงและเมื่อไหร่ซึ่งถ้าเกิดมันมีในเรื่องของสีม่วงจริงๆอยู่ใน Animation vs Animator เนี่ยผมบอกเลยมันจะเป็นอะไรที่โคตรเท่เดี๋ยวเราจะได้เห็นหนึ่งในนักสู้ที่เก่งที่สุดในเรื่องสู้กับพวก Victim ซึ่งถ้าเกิด fight นี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยผมบอกเลยมันจะเป็นอะไรที่โคตรเท่เลยซึ่งทุกคนคิดว่ายังไงฮะคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าอลันเนี่ยโกหกต่อมาฮะหัวข้อที่2ที่อลันพูดถึงเราได้เห็นการตอบโต้ของเหล่า Mercenary เป็นครั้งแรกซึ่งคำถามฮะมันมีอยู่ว่าตอบโต้อะไรไอ้คำว่า interact นะฮะมันแปลได้หลายอย่างมากๆเลยนะซึ่งถ้าเกิดอลันเนี่ยหมายถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับบางสิ่งบางอย่างอะนะมันก็จะหมายความว่าเราอาจจะได้เห็นเวลาว่างงานกับพวก mercenary หรือเปล่าเพราะแบบเวลาว่างงานกับพวกมันเนี่ยก็อาจจะแบบมานั่งคุยกันอะไรแบบนี้มีการ interact ต่อกันและกัน ซึ่งคำถามฮะก็มีอยู่อีกว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะ interact ต่อใคร อาจจะแบบ interact ต่อกันและกันเองคุยกัน interact ต่อ Second Coming แบบเป็นการต่อรองให้ Second Coming ออกมาจากคุกในตอนล่าสุดได้อะนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นการขอลางานจาก Victim เป็นการ interact อย่างหนึ่งเพราะเจ้าพวกนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ลูกน้องของ Victim จริงๆอะนะไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ทหารรับจ้างที่ Victim ในทำการจ้างมาเท่านั้น ซึ่งดูทรงแล้วพวก mercenary ก็น่าจะยังไม่มีสังกัดจนถึงปัจจุบันเนี่ยแหละ แต่ก็นั่นแหละฮะผมไม่ค่อยเข้าใจถึงหัวข้อในข้อนี้สักเท่าไหร่แต่ทุกคนคิดว่าข้อนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้เท่าไหร่กันนะต่อมาหัวข้อที่3ฮะเราจะได้เห็น Victim สร้างเล้าไก่ หัวข้อนี้ฮะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากข้ออื่นๆอย่างสิ้นเชิง หัวข้อนี้ฮะแม่งดูไร้สาระมาก แต่มันอาจจะจริงก็ได้นะ เพราะว่า Victim เนี่ยมันดูเป็นคนที่แบบไม่ฉลาดซะด้วยซ้ำอะทำไม Victim ถึงสามารถสร้างบริษัท Victim Organization แล้วก็จ้างพวก mercenary มาได้ล่ะ แล้วอีบริษัท Victim เนี่ยมันก็ไม่ได้เล็กๆนะแม่งแบบใหญ่โตมโหฬารมีรถบินได้ไงแล้วไหนจะอะไรอีกขายปืน ขายทีวงทีวี แถมยังมีสาขาแยกอีกหลายสาขาอีก เพราะฉะนั้นฮะทางเดียวจากคนที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยจะสามารถไปรวยได้ ก็คือการขายไก่ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าการสร้างบริษัทแบบนี้ได้เนี่ยเขาต้องใช้ farmer skill ขนาดนี้ ถอยไปเลยฮะพวกแอปเทรดฮงเทรดหุ้น การลงทุนมีความเสี่ยง กูไปขายไก่ดีกว่า โอเค แล้วทุกคนคิดว่าสถานการณ์ที่ 3 หรือก็คือ Victim ขายไก่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าฮะ แต่ผมคิดว่ามันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าอันอื่นๆนะเอาเป็นว่าทุกคนคิดยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะผมจะทำการรอดู และถ้าเกิดตอนใหม่ออกเนี่ยผมจะมาดูว่าพวกคุณจะผิดหรือถูกกันเยอะแค่ไหน แต่ว่าโดยรวมข้อมูลในอีเมลก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็เอาจริงๆก็หวังว่ามันจะมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่ามันก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นในท้ายคลิปนี้เนี่ยเราขอทิ้งความ hype แล้วก็รอตอนใหม่กันดีกว่า เออทุกคนแล้วก็ผมกำลังทำซีรีส์ fan-made ของ Animation vs Animator ชื่อว่า The Classified Story ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะได้ลงตอนไหน แต่ว่าจะลงช่องรอง ใครที่สนใจก็สามารถลองไปติดตามดูกันได้นะครับผม